บนฐานตอนนี้คือปลายฟ้านครดงนะครับผม ปลายฟ้านครดงนะครับ
ครับตอนนี้มีบั้งไฟรวมเป็นไทยอยู่กับอายุแปดบั้งนะครับ ปลายฟ้านครดงนี่คือบั้งแรกก็ทำเด้อรวมเป็นไทยครับ ค่ายที่เหลือ สนใจติดต่อจากรวมเป็นไทยติดต่อมาเลยท่าน เพราะว่าปลายฟ้านครดงนี่เป็นบั้งแรก เป็นฐานแล้วตอนนี้นะครับ มีเขียวเบิกฟ้าไผ่สีทอง นาครเสาเราไฟมีค่า กบทองกันเทวดา เสียตับตะลุย
ที่บอด้านะครับ แต่ไปติดต่อด้วย
ผู้ใดผู้ใดเอาบั้งไฟเข้ามาไปติดต่อจ่ายเงินเพิ่นเด้อ นะครับจะไปค้างค่าบั้งไฟมันที่สะพอเพิ่นบ่จูดดอก เฮ้ย แต่พ่อแม่นดอกเว้ย นะครับสะพอเพิ่นบ่ล้างง่ายดอก นะครับอ่ากลุ่มกลุ่มต่างๆนะครับครับสื่อต่างๆที่เพิ่นนำบั้งไฟเข้ามานะครับไปจ่ายเงินด้วยนะครับ นะครับไปจ่ายเงินด้วยนะครับ
กับท่านกองท่านกองอำนวยการนะครับเลขกำกับเป็นบั้งไฟของท่านนายกนี่แปดสิบยี่สิบจะได้เนอะ แปดสิบยี่สิบนะครับ รับทราบ
นำบั้งไฟปลายฟ้านครดงมาร่วมสืบสานงานประเพณีบุญบั้งไฟ ปีหกเจ็ด นะผลงานสิเป็นรูปลักษณ์แบบนั้นโปรดติดตาม หลังจากเชื่อมต่อสายไฟเสร็จสับเรียบร้อย ทีมงานพี่เลี้ยงถอยหลังลงจากฐาน ขึ้นสูงสูง ลงซาซา ตกใกล้ๆได้หลายๆ กับพี่น้องอยู่ พี่น้องอยู่หลังฐานระวังน้ำเด้อระวังน้ำนะครับเพราะว่าบั้งไฟบั้งนี้เป็นบั้งไฟบั้งแรกในปี ของท่านนายกฮึมจงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
ไปลูกไป กับดันที่เล่นของเพชรน้ำค้างขยับเลยนะครับขยับเลยท่าน ออกจากฐาน นิ่มๆลูกรักแบบนี้แจ้งพี่บอกน้อง ถ้าคนลงบ่ไหลมันเป็นของแท้ อ่ะเบิ่งกันนะครับโน้มไหลมากเลยสำไหนเบิ่งกันไป
โอ้
อ่ะเบิ่งกัน อย่างนี้ดัน
ล่างฟ้า สี่สิบนี้
เป็นตำแหน่งที่งาม ลุ้นกันท่าน แจ้งพี่บอกน้องหางดี
ควันยังติดบางๆ โอ้บางแรกจุดก็ได้สี่ร้อยสามสิบห้า เราควรจะจุดตลอดนะครับ
ครับแจ้งให้พี่เราอาแจ้งให้พี่บอกให้น้องได้รับทราบนะครับ มีเท่านึงเจ็ดเตี้ยนะครับเท่านึงเจ็ดเตี้ยเนี่ยมากำบังไฟเพิ่นเนี่ยเพิ่นเบิ่งในเด้อ อ่ะเพิ่นบอกว่า เท่าเจ็ดเตี้ยเนี่ยมาจากงานชุ่มน้อยนะครับราคาเจ็ดเที่ยงกัน
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวใส่ว่าต้องหลังเรียกหลัง
ครับเป็นการแก้ไขปัญหาให้กับทางงานประเพณีนะครับที่ว่า สุดยอดขอบคุณขอบคุณเด้อทาง ทีมงานของเพชรน้ำค้าง หลังจากนั้นเป็นหน้าที่ของ ชัยเมฆา ติดตามด้วย นครเขาใหญ่ ต่อด้วยนครสามนา ไทยสีทองกองฟ้า รับทราบ
สี่สิบพัน
คอยโยกคอยหมุนตีจะไม่แคบ
โยกเบาๆ ปลายฟ้านครดง มัน ร้อยลำเลียงมันท่านแล้วก็ที่นี่เมฆขาว เป็นยักษ์ยักษ์นะท่าน เป็นลูกโทวี่ เรือโตเข้าไป
แหงเบาแหง แหงต่ำแหงเบาด้วย
สามร้อย แปดสิบพันเลย
ครับผมไป เลขสี่ร้อยบังที่สองในสนามนะครับ จุดไปสองบังในแปดร้อยกว่าคะแนนแล้วนะครับ ตามลงมา ตึง สี่ร้อยยี่สิบ
เป็นไหนบ้านนี่ไปกลับใจบ่ นี่ล่ะนายกฮึมบัดนี้
ครับผมในฐานตอนนี้ก็คือเพชรน้ำค้างนะครับผม
นะครับของดีราคาดีครับขอบคุณอาจารย์ที่โลลงนะครับน้องโม่งนะครับน้องโจทนายโจนะครับ ผู้สร้างสรรค์บั้งไฟปลายฟ้านครดงนะครับถือว่าบ่ทำให้ผิดหวังนะครับปีนี้นะครับ นะครับขอบคุณในทีมงานในตำบลเฮานะครับที่ แล้วก็ต้องจารึกเป็นประวัติศาสตร์ว่านายกฮึมไล่บั้งไฟ เปิดจังไดจังเปิดได้ดีแต่แปดสิบเก้าวิ กินกันบ่หลายครับกินกันหน่อยเดียว บั้งไฟได้ที่ร้อยเก้านายกจอย มันบ่เบียดกันพอเม็ดเห็นว่าก็ให้มันเบียดมันสีแน่เถอะเอ้ย
เอ๋เจริญเรือนคุย
มันได้ที่นายกฮึมกันแล้ว
ครับผม
บาดนี้ย่องฮอดเมียผมได้พอเดะ
ครับ
เพิ่นว่าเมียผมนำเข่าเมียผมสั่งให้นำเข่าเพิ่นว่า
เออ
โอ้ยคนฟังผม
กับพี่น้องแฟนบันแดนนะครับบั้งไฟของทีมงานแอดเทวดา บั้งไฟของทีมงานแอดเทวดา หากพี่น้อง อยากจะ อยากจะเล่นคู่กรณีกับบั้งไฟนั้น เก็บเพียงเก็บเพียงคือสี่ร้อยท่าน สามร้อยเจ็ดสิบถึงสี่ร้อย มีเงินให้ซื้อบังเงาะกับทุเรียนอยู่สามแสนนะครับท่าน มาติดต่อนะครับมาติดต่อพอแดเลยนะครับ รวยธรรมทนเอาจักแสนไหนบอก กับทีมงานพี่เลี้ยงถอยหลังลงจากฐาน หน้าที่รักจิตใจกำลังจะเกิดขึ้นกับมาเด็ด จากทีมงานเพชรน้ำค้าง ช่าง เก้าสิบห้า ยี่สิบห้า กับทั่วไปคุยกันเอง กับขออนุญาตนะครับขออนุญาตท่าน ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆขอให้ทีมงานเพชรน้ำค้าง จงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
โอ้ยไปละนั่งเลย กับ
เออเอา
โอ้ย ครับดักไตเลยนะครับ ดักไตเลยท่าน โอ้ยนายเสียดายเด้น้องเลย เงินกระหลาย ครับทาง ตากล้องดักไตเมฆก็ได้เด้อ ดักไตเมฆนะครับ
บั้งไฟลำดาบนะครับผม ควนบังนะครับไทยบ่เห็นนะครับหันเมื่อกี้นะครับ แต่ว่ากรรมการบอกว่าลำดาบนะครับ
รอนะครับรอไฟแถวนี้
ว่ามันคือถือว่า ผมเป็นควันออกมานั่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บอบอ ต่างคนกะ ต่างเบิ่งของไผของมันนะครับ กับองศานี้กับการไปของบั้งไฟ หลายท่านหลายคน อาจเพิ่นบอกว่าพ่อมันแล่นลงแล้ว นะครับ แต่ทางทีมงานกะหาพี่น้องกระเบิงซอยกันแล้วมันหาใช้กับบ่พอ ข้อมูลนั้นคงจะชัดเจน ขออนุญาตนะครับ ทางทีมงาน องศานี้ องศานี้คงจะ บ่ได้พอสี่ร้อยดอกนาย หายนะ
เพชรน้ำค้างนะครับหายนะครับผมจาวนะครับหายนะครับ